บทที่ 761 ความเคารพอย่างเดียวไม่เพียงพอ บทก่อนหน้าสารบัญบทถัดไป พาเขากลับมาแล้วปล่อยให้เขาพักฟื้นที่เผ่าปีศาจ ซูฟานกล่าวท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นปีศาจของตัวเองและเขาต้องดูแลเขา หลังจากที่อาการบาดเจ็บของเขาหายดีแล้ว ให้เขาเป็นผู้ตรวจการของแผนกมอนสเตอร์ ซูฟานกล่าวโดยนึกถึงพฤติกรรมเดิมของตัวนิ่ม ตามที่ท่านสั่งครับท่านอาจารย์ เรือวิญญาณลำเล็กที่บรรทุกตัวลิ่นที่มีรอยแผลเป็นบินผ่านช่องทางระหว่างสองโลกไปยังเกาะวิญญาณที่ซ่อนอยู่ ตัวลิ่นบนเรือผีมองดูท้องฟ้าอย่างอ่อนแรงและมีน้ำตากลอเบ้า ท่านอาจารย์ฉันไม่สามารถบรรลุตามความคาดหวังของท่านได้ ฉันน่าจะตายเพื่อชดใช้บาปของฉัน ฉันอยากพบคุณอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ฉันจะตาย เจ้าให้ของข้ามามากมายแถมยังขอให้ข้าไปโลกปีศาจเพื่อพิชิตความสำเร็จ แต่ข้ากลับต้องมาเจอกับฉากนี้ข้าละอายใจเจ้าจริงๆ แพงโกลินพูดทั้งน้ำตาไหลอาบแก้ม ในขณะนี้แสงสีชมพูบินเข้าหาเรือวิญญาณจากระยะไกล หญิงสาวที่มีหูกระต่ายอยู่บนหัวปรากฏตัวบนเรือวิญญาณ จากนั้นเขาใช้พลังการรักษาของเขาเพื่อรักษาตัวลิน เจ้านายส่งคุณมาช่วยฉันเหรอ ตัวลินพูดด้วยอารมณ์ ท่านอาจารย์คุณกำลังพูดถึงผู้อาวุโสใหญ่ใช่ไหม ข้ามาที่นี่เพื่อรักษาเจ้าเพราะข้าได้รับภารกิจจากเผ่าปีศาจ ปีศาจตัวน้อยๆอย่างข้าจะมีคุณสมบัติเข้าพบผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร เด็กสาวหูกระต่ายกล่าวขณะรักษาตัวนิ่ม อุนิ่มขมวดคิ้วเมื่อเห็นท่าทางของสาวน้อยหูกระต่าย ในสายตาของเขาทุกครั้งที่กล่าวถึงอาจารย์ควรแสดงท่าทีที่เคารพนับถือและมีเกียรติที่สุด ท่าทีของเด็กสาวหูกระต่ายเมื่อพูดถึงเจ้านายของเธอไม่ได้แสดงถึงความเคารพเลย ซึ่งทำให้ตัวนิ่มไม่พอใจอย่างมาก หรือว่าหลังจากที่ฉันออกไปแล้วเผ่าปีศาจที่พึ่งพานิกายวิญญาณซ่อนเร้นก็ได้มาถึงระดับนี้แล้ว เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของตัวนิ่ม กระต่ายสาวก็ถามด้วยความสับสน มีอะไรเหรอพลังรักษาที่ฉันใช้ไม่เหมาะกับการบาดเจ็บแบบนี้เหรอ เด็กสาวหูกระต่ายพูดอย่างนี้และแปลงร่างเป็นพลังวิเศษเพื่อรักษาบาดแผลภายใน ไม่เป็นไร ตัวนิ่มส่ายหัว ตอนนี้เขากลายเป็นคนผิดไปแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรดีๆให้เจ้านายเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะเสนอแนะอะไร ผมขอเข้าพบผู้อาวุโสใหญ่ได้ไหมครับ ตัวพังโกลินกล่าวอย่างเคารพ เรื่องนี้ต้องอาศัยคำร้องจากลอร์ดเกรฟ หญิงสาวหูกระต่ายกล่าว ฉันแค่คุยกับลอร์ดเกรฟ ตัวลิ่นมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แน่นอนนายท่านกำลังตกปลาอยู่ฉันจะส่งคนไปรับเธอหลังจากเธอหายดีแล้ว เสียงของเกรฟดังขึ้น ขอบคุณครับคุณปูตาโอ บนทะเลสาบอันกว้างใหญ่ที่มีความยาว100,000 ไมล์ตัวลินได้คุกเข่าอยู่ไม่ไกลจากซูฟาน ท่านอาจารย์ฉันทำให้คุณอับอายแล้ว ลุกขึ้นมาสินี่ไม่ใช่ความผิดของคุณเส้นทางแห่งการพัฒนานั้นถูกต้องแล้ว เพียงแต่คุณมีชะตากรรมที่เลวร้าย ซูฟานปลอบใจ เจ้ากลับไปพักฟื้นที่เผ่าปีศาจก่อน เมื่อหายดีแล้วเจ้าจะเป็นผู้บัญชาการเผ่าปีศาจ ซูฟานกล่าว แม้ว่าตอนนี้แผนกปีศาจจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ซูฟานก็รู้สึกว่ายังมีบางอย่างที่ขาดหายไป จนกระทั่งเขาเห็นตัวลิ่นเขาจึงนึกถึงส่วนที่หายไปขึ้นมาได้ ขอบคุณครับอาจารย์ หัวตัวลิ่นกระแทกพื้นอย่างหนัก โอ้ย มีเสียงดังเบาๆดังมาจากเกาะเล็กๆใต้เท้าของซูฟาน เจ้าไม่ต้องกราบไหว้หนักขนาดนั้นหรอก ข้างล่างนั้นมีเต่าวิญญาณขั้นวิญญาณเกิดใหม่อยู่ แอลมันต้านทานพลังของเจ้าไม่ได้หรอก ซูฟานกล่าว นายท่านข้าผิดไปแล้ว ตัวนิ่มรีบขอโทษเขาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นซูฟานจนลืมไปว่าเกาะใต้เท้าของเขาคือเต่าวิญญาณปลอมตัวมา หน้าที่ของแผนกตรวจสอบประวัติของปีศาจคือการตรวจสอบปีศาจทุกตนที่สังกัดนิกาย ตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆอย่างการทรยศนิกายไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการเกียจคร้านคุณสามารถควบคุมทุกอย่างได้ นอกจากนี้เราควรสั่งสอนเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดในเผ่าสัตว์ประหลาดให้มีความคิดเดียวกัน นั่นก็คือผลประโยชน์ของนิกายนั้นสูงสุด ซูฟานกล่าวหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง ตามที่ท่านสั่งครับท่านอาจารย์ เจ้าปีศาจน้อยรู้ว่ามันควรทำอะไร ตัวแพงโกลินพูดพร้อมกับแสงสีทองว่าผ่านดวงตาของมัน ในขณะนี้เด็กสาวหูกระต่ายซึ่งเพิ่งใช้คะแนนที่ได้รับจากภารกิจรักษาตัวลินเพื่อซื้อผลไม้แห่งจิตวิญญาณต่างๆกำลังบินกลับถ้ำของเธออย่างมีความสุข ถ้าเก็บได้เพิ่มอีกนิดฉันก็แลกเป็นวิชาหัวใจน้ำแข็งหยกขาวได้ พอถึงขั้นหลอมรวมฉันก็สามารถทำภารกิจที่ได้คะแนนเพิ่ม แถมยังซื้อผลไม้วิญญาณมากินได้อีก เด็กสาวหูกระต่ายพูดด้วยประกายสีทองในดวงตา การพึ่งพาลัทธิเป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดที่ผู้นำตระกูลเลือกไว้สำหรับตระกูลของเรา เด็กสาวหูกระต่ายที่กำลังเคี้ยวผลไม้แห่งวิญญาณกล่าว ภารกิจที่ง่ายและผลไม้ทางจิตวิญญาณต่างๆที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนซึ่งไม่เคยจินตนาการได้มาก่อนทำให้เด็กสาวหูกระต่ายรู้สึกมีความสุขอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือความสุขเล็กความสุขเล็กน้อยน้อยเหล่านี้ก็จะหายไปในที่สุด และนางก็จะกลายเป็นคนบาปในเผ่าปีศาจด้วย เพราะนางได้รักษาปีศาจเลียที่เผ่าปีศาจทั้งเผ่าเกลียดชังอย่างลับๆ1 เดือนต่อมาบรรยากาศบนเกาะเหยาบุตรที่เคยผ่อนคลายก็กลับกลายเป็นความกระสับกระส่ายขึ้นมาทันที เครื่องมือสื่อสารของเผ่าปีศาจทั้งหมดได้รับการแจ้งเตือนว่ามีการเพิ่มผู้ตรวจสอบใหม่ให้กับเผ่าปีศาจ หลังจากนั้นเผ่าปีศาจทั้งหมดยกเว้นจอมมันได้รับแจ้งจากผู้ตรวจการแผ่นดินให้มารวมตัวกันบนที่ราบที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะปีศาจ ฉันเห็นตัวลิ่นยืนอยู่บนแท่นสูง มองดูเผ่าปีศาจที่กำลังรวมตัวกันอยู่ข้างล่างอย่างเคร่งขรึม ผ่านไปกว่า1 ชั่วโมงก่อนที่เหล่าปีศาจบนเกาะหยินหลิงจะมารวมตัวกันในที่สุด เหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดมองไปที่ประวัติการควบคุมดูแลบนแพลตฟอร์มและเริ่มพูดคุยกันด้วยเสียงที่เบา กรมควบคุมดูแลทำอะไรครับแจกอาหารให้เราหรือเปล่าครับ ประวัติการกำกับดูแลนี่ดูจริงจังมากเลยนะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่า ประวัติการกำกับดูแลนี้จะมอบหมายงานให้เราเหรอ ตามรอยการคาดเดาของเหล่ามอนสเตอร์ ประวัติศาสตร์การกำกับดูแลพูดอย่างช้าๆ ฉันประวัติศาสตร์การกำกับดูแลมีคำถามสำหรับคุณ ในโลกปีศาจอันวุ่นวายในปัจจุบัน กลุ่มชนชั้นสูงกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่จะถูกตามล่าและกำจัดโดยมนุษย์ ใครอนุญาตให้คุณมีชีวิตที่สงบสุข สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกฝนที่เต็มไปด้วยพลังจิตวิญญาณ และสมบัติล้ำค่าทุกประเภทที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อนด้วยการแลกเปลี่ยนแต้มของคุณ เสียงตัวลิ่นดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเสียงฟ้าร้องในคำพูดของมัน เหล่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ในกลุ่มผู้ชมต่างรู้สึกสับสนเล็กน้อยกับคำพูดของตัวแพงโกลิน แน่นอนว่ามันคือผู้อาวุโสสูงสุดของนิกาย ผู้อาวุโสใหญ่แห่งนิกาย ถ้าไม่มีผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่เราก็คงไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้ เหล่าอสูรในกลุ่มผู้ฟังต่างพูด เมื่อตัวลิ่นที่อยู่บนเวทีได้ยินคำพูดของปีศาจข้างล่าง สีหน้าของมันก็เริ่มแสดงความโกรธออกมา นี่คือวิธีที่เจ้าปฏิบัติต่อผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ที่มอบสิ่งดีสิ่งดีให้กับเจ้าทั้งหมดงั้นหรือ ตัวลิ่นคำราม ฉันรู้สึกถึงความเคารพต่อผู้อาวุโสใหญ่จากคำพูดของคุณ แต่ผมบอกคุณนะว่าความเคารพแบบนี้มันยังไม่เพียงพอ ในช่วงเวลาหนึ่งการเคลื่อนไหวอันว่องไวของตัวลิ่นก็กลบความดุร้ายของสัตว์ประหลาดทั้งหมด เหล่าสัตว์ประหลาดในกลุ่มผู้ชมต่างเงียบลง และมองไปที่ตัวลิ่นที่อยู่บนเวทีด้วยสายตาที่เบากว่า คุณป่วยนะ เผ่าปีศาจในแผนกปีศาจได้ดำเนินชีวิตแบบนี้มานานหลายปี และพวกเขาไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ พวกเขาปฏิบัติต่อผู้อาวุโสใหญ่ราวกับว่าเขาเป็นผู้นำตระกูลระดับสูงกลุ่มหนึ่ง เหล่าปีศาจทั้งหลายจงตั้งใจฟัง วันนี้ข้าในฐานะผู้ตรวจการแผ่นดินจะสอนบทเรียนแรกให้พวกเจ้า ตัวนิ่มคำรามสุดเสียง ผลประโยชน์ของนิกายอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่คือผู้สูงสุด บทก่อนหน้า ขีด บทต่อไป คำแนะนำแบบสุ่ม ฉันไซตามะเข้าร่วมกลุ่มแชท ลูกเขยระดับเทพของประธานาธิบดีหญิง ฉินหยู การแต่งงานและความรักช่วยไม่ได้ ดวงจันทร์หวนคืนส่องสว่างภูเขา และแม่น้ำ แผนของสายลับ ตัวตนที่ผิดของนักเขียน เฉินซี่และกูเซียวหอยาน หวังจือหอราน หมอศักดิ์สิทธิ์คุณภาพเยี่ยม